สวัสดีค่ะวันนี้จะให้เนื้อในครั้งนี้นะคะแล้วก็อยู่ในเกมนะคะอยู่ในแมปเดิมอีกแล้ว
ขอสวัส ดีเพื่อนด้วยนะคะ ในครั้งนี้นะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ วันนี้อยู่กับฟ้านะคะ แล้วก็
เย่
เกียร์เธอเอนะคะก็พี่มาร์กนะคะ แต่ว่าพี่มาร์คเขามีปัญหาเขาไปเล่นเกมอื่นก่อนนะคะ เพราะว่าเขา ไปเน็ตเขา นะคะเขาไม่ได้นะคะ นะคะมันต้องใช้เน็ตไหน โอเคนะคะก็เรามีมาเล่นนี้กับฟ้าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ <laughs>
เราจะมาเล่นเกมเหมือนเดิม
อ่ะ
ตามเคย เราไม่เล่นดอกไม้ครับธรรมดาแบบ เคย ป้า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 
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกดย่ออยู่ ไป ไป เร็วๆมาแล้ว มาแล้ว อืม เอพีทฮัลโหล พีท พิซซ่า ลูลู โอ้ย สี่สามสองลงไป สักครู่นะคะ เอาดิแต่แกอยู่ไหนอะเนี่ย
ไดมอนด์ เอาเปล่าต่อตัวมาดิ
อยู่ไหนล่ะฉันไม่เห็นอะ
ต่อทางมาดิ
เอ
เราก็ใส่เสื้อเกราะไปนะ มานี้
อ่ะ โอ้ย
ฟ้าฟ้าอยู่เกาะไหนอ่ะ
ไม่รู
มองไม่เห็น
้ ฉันก็ไม่เห็นแกเลย
ลงมาโชว์ตัวหน่อยดิ
ก็อยู่นอกบ้านเนี่ย
ฉันมองไม่เห็น เฮ้ยฉันเห็นแล้ว
ไหนอะอ๋อ นั่นไง เห็นแล้ว โอเคค่ะ
เดี๋ยวฉันเอาขวานไดมอนด์ไปให้
อืม โอเคค่ะ รอรอรอ กินไก่ดิบด้วย ไม่มีอ่ะ ช่างมัน ไม่ใช่ปี
ฉันดิฉันไม่มีนี่
<laughs> ดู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 ดันดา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 
ทำไมไม่ฟังบล็อกไม่ได้
แหลกเกินมั้ง เออเดี๋ยวฉันไปหาเอง
ใครก็ได้มารับหน่อย
อยู่ไหนอะ
อยู่ในมินิเกมแน่เลยอยู่ใน
มารับหน่อย
อืม
โอเคโอเคฟ้ากันมาเลยเดี๋ยวเราไปรับที่มากัน
มารับ หน่อย
รออยู่ที่ลาวาเลยนะ ฟ้าฟ้ากระโดดตายอยู่
ไหนอะ
โอเคตาย <laughs>
อยู่ไหนอะ
มาแล้ว ที่เรา
เอ้ย
ที่ลาวาเลย
ไหนอะ
น่าเห็นแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
โอเคนะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่มาร์คก็มาแล้ว
โอ้ย เจ็บ ตาคนละสี
โอเคนะคะพี่มาร์คก็มาแล้วเรียบร้อยเราก็มาเล่นเกมกันเลย
เออ บัก
เล่นสามข้าวเราครบทีมแล้วฟ้า
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยด่านเนี้ย ด่านโปร
อืม
นี่
โอ้โหด่านนี้
ด่านโปรเซอร์
เฮ้ย เขาอยู่ตรงกลาง
โอ้โห ดูพี่มาร์กอยู่นู่น
เล ย
เก้าวิพันเลย
เลย เจ็ดหกห้าสี่ สามสองหนึ่งเริ่มเลย
อือหือ เจอขวาน ขวานไดมอนด์
อุ้ยตาย
ดาบไดมอนด์ เอ
กับรองเท้าเหล็กหนึ่งอัน ให้กับค่ะ
แป๊บ เอ เฮ้ย เงียบทำไมเนี่ย โอเค เราก็ต่อตัวกันไปเรื่อยๆ อืม อืมอืม มากันหมดเลย โอ้โห กางเกง ใส่ก่อน โอเค โอเค กลับมาแล้ว
มันมีธนูอ่ะ
อืม ดูดิตาคนละสีรองเท้าคนละสีเลยนะ
มีคนมา มีคนมา
ใครมาล่ะ เอ
นบ ไม่รู้ แต่เขาเป็น วี ไอ พี ด้วย
เออ เออเออช่วงนี้ไม่ค่อยเห็น วี ไอ พี แล้วนะแปลกใจ
ด้วยเขาโดนดัก
อืม อยากขึ้นไปบนป้ายแต่ว่ามันขึ้นยาก
เฮ้ยมาหาเขา
ใช่ไหม
ได้ตัวเองมาเขาหล่อมาหาเขาหล่อมาหาเขาหล่อ
อาบ้า
ได้ มีขวานนะเจ๊
ตีไม่ได้อีกงอน ใครวะ เอามองทำไมเนี่ย เอ
มันมีดาบแดง
อืม โอ้ ยาก โอ้โหตายเลยทีเดียว โอ้ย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 ใครกระโดดเลย โอ้ยพี่มาร์คไปไกลจังเลย โอ้ยเดี๋ยวนะ
โอ๊ยตายแล้ว
อืมฉันกระโดดอยู่
มันดัก
อะ หล่นนะ ไปดูพี่มาร์คกระโดดดีกว่า
ฉันมาแล้ว
ฉันดูพี่มาร์คกระโดดอยู่อะ
ขอพี่มา วิ่งอ่ะ อย่าไปดูกับพี่มาเลยพี่มาเขาขั้นเซียนขนาดไหน
เออโคตรเซียนเลยอะ ไปถึงไอ้นั่นแล้ว บอลลูน
บอลลูน
เฮ้ยมีคนจีบกัน
ใช่
มีคนจีบกันด้วย
นี่ค่ะมาเขา ขั้นเซียนขนาดไหนดู
นั่นไงถึงแล้ว โอ้โห ไปดูที่ก้อนเมฆ
ซ้ายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง น่ะดูดิ โคตรเซียนเลย อืมไม่มีการตกด้วยนะ
บอกแล้ว เขาฝึกมาอย่างดี
อืม
ถ้าเกิดใครไปได้นะจะไปถึงไอเรือใหญ่อันนู้นเลยอะ
เออพี่มาร์คไปถึงแน่เลย
ถ้าเกิดท่านเปลี่ยน
พิซซ่ามีผู้ชายอยู่ข้างแก หันหลังไป ไอ้นั่นกระโดดไปถึง
<laughs>
<laughs>
ถ้าไปได้จะต้องไปถึงอันใหญ่อันนู้นเลยอ่ะ
เย่ดีใจด้วย
ไปถึงอันใหญ่คือพี่มาร์ค
มาจับตาดูกันเลยอ่ะ
ถ้าเกิดพี่มาร์คตกตอนนี้นะก็ ไม่รู้จะว่าไงอ่ะก็น่าเสียดาย
ยัง อืม
น่าเสียดายมากเลย เขาเก็บแบบนี้ยายเป็นหัวหน้ากลุ่มพวกเราก็เนอะเนอะฟ้าเนอะ
อืม
ไป
ไป
เอ่ม
ไหนเนี่ย อ้าว เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
มาเริ่มเกมกัน
มาเร็วจัง
อย่ากระโดดลงมา
หล่น พิซซ่า ไป
เขามาแล้ว นี่แมปอะไรเนี่ยอ๋อแมปนี้เฮ้ย
ไหนวะ อ๋อนั่นไงพี่มาร์ค
เจอพี่มาร์คแล้วฟ้าอยู่ไหน
เจอพี่มาร์คแล้ว
เฮ้ยฟ้าอยู่ไกลนู่นเลยอ่ะ
ไหนอะฉันไม่เห็นแกเลย
สามสอง
โอ้ยไม่มีของ
เฮ้ยทำไมเกาะเขาไม่มีของอะไรเลยล่ะ
กล่องเขาของเขาก็ไม่มีของ
เกาะเขาไม่มีของอะไรเลยอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงของ
ไม่มีของฉันไม่มีเลย งั้น ในเมื่อฉันไม่มีของอะไรเลย
ของมันรวมกันอยู่ในเดียวอ่ะ
ของฉันไม่มีเลยเลย
ว้า มาต่อให้เขาหน่อยเขาไม่มีบล็อก เขามีแค่ห้าบล็อกเอง
ฉันไม่มีอะไรเลย ฉันไปแล้ว ลาก่อยโลก
อาหารเขายังไม่มีเลย
ดูพี่มาร์คดีกว่า
เอิ่ม ฟ้า
ฮะ ไปอ่ะ
เขาไปหาฟ้านะ
ฉันตายแล้ว ฉันลาก่อยโลกไปนานแล้ว แกไปหาพี่มาร์คดิ
ขอฟ้า ยังมีเราอยู่
<laughs> โอ้โห มีฟ้าผ่า
พี่มาร์คงงบอกว่า
เอาพี่มาร์ค
อะไรวะ
พี่มาร์คจะไปด้วยเหรอ
ทำไมทุกคนทิ้งเรา
เอาพี่มาร์ค พี่มาร์คก็ไป โอ้โห
ขอดูพี่มาร์คก่อนนะ ขอดูพี่มาร์คก่อน
พี่มาร์คตายไปแล้วลงไปแล้ว
พี่มาร์คพี่มาร์ค
เนี่ยพี่มาร์คอยู่นี่เนี่ย
นี่ไงบ้านพี่มาร์คพี่มาร์ค เฮ้ย ฟ้า ฟ้า
หืม